ใส่ชุดสีอะไรเองอ่ะ
อ๋อผมผมซื้อนักเรียนญี่ปุ่นพี่สีขาวพี่เห็นเปล่า พี่อยู่ไหนอ่ะพี่คนไหนเนี่ย
อืมเป็นแค่รอบเดียว
พี่ไอ
ไอไหนอีก
ดังเดี๋ยวคุณดังอะ
ไอไหนอีกผมเจรามี่ตรงนี้เนียนเหรอพี่เนียนเหรอ
เนียนพี่
อืม
โอเคพี่
มันหาผมมันไม่เจอ
ใช่เหรอ
แต่คนไม่พูด
มีคนอยาก
เชื่อปะ
<laughs> เนียนโคตรคุณดูฮะนี่เนียนทำ quest ไปด้วยเลย <laughs> กูฆ่าละสวยแล้วครับผมได้มาหนึ่งศพแล้วนี่อีกหนึ่งศพครับผม
ไอ้สัตว์
เอ้าแล้วมันด่าเราทำไมเนี่ย
มันอยู่น่ะ
อีกเลขแล้วคุณดู
โอ้ย
เจออีกแล้วคนดูฮะ
ไม่ใช่คนนั้น
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าบอกนะ
ไม่นั่นไงบอกแล้ว
นั่นไงคนดูฮะสงสารฆาตกรเลยเด็กมาโดนฆ่าตายแล้วมันเปิดไมค์บอกนะคนดูชัวร์เลยเดี๋ยวก่อนนะมันมาจีบอะไร <laughs> มาจีบอะไรกันตรงนี้จะล่อกันไม่สถานที่เลยหรือไงโอ้โหคนดู <laughs> มาจีบต่อหน้าเราเลยฆาตกรมาทีเถอะฆาตกรมาทีเถอะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่ในโหมดปมปริศนาฆาตกรรมนั่นเองครับผมอธิบายง่ายเลยก็คือจะมีมือสังหารหนึ่งคนนายอำเภอหนึ่งคนพลเมืองหนึ่งคนครับผมและซึ่งมือสังหารก็ต้องฆ่าคนให้หมดทุกคนโดยการแอบเนียนนะครับผมฮะส่วนนายอำเภอก็คือตามล่ามือสังหารให้ได้ส่วนพลเมืองก็คือทำ quest ตอกต่อยหากนายอำเภอตายก็สามารถเก็บปืนนายอำเภอมาเพื่อยิงหาฆาตกรได้ดังนั้นเราต้องหัดสังเกตหัดเนียนนะครับผมแล้วก็หัดแก้ตัวนั่นเองอธิบายโหมดนี้ง่ายเลยก็คือเหมือน map Roblox ก็ดูห้า Murder of Mystery นะครับผมมีปืนมีมีดเหมือนกันเด้เพิ่มเติมแค่ตัวไม่เหลี่ยมเฉยๆซึ่งมาอยู่ในรูปแบบฉบับของ Free Fire นั่นเองครับผมคนดูห้าแต่ว่าเกมแนวนี้มีกฎพื้นฐานที่รู้กันดีก็คือหากเราโดนฆ่าตายแล้วเราควรที่จะเงียบครับผมฮะไม่ต้องบอกว่าฆาตกรคือใครเด็ดขาด Among Us ก็เช่นกันครับผมแต่ว่าคุณก็รู้นี่ Free Fire เด็กๆ Free Fire นั้นไม่สนกฎกันหรอกครับผมจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมฮะไป let's go น่าสนใจมากปมปริศนาฆาตกรรมโรคจิต map สี่นาทีหนีเอาชีวิตรอดจากเหล่าคนร้ายพวกนี้นะครับผมว่าใครจะเป็นฆาตกรตัวจริงกันแน่นะครับผมฮะมามีมือสังหารแฝงตัวอยู่ในหมู่พวกเราเอาตัวรอดจากมือสังหารเรานั้นให้ได้นี่ไงคนดูโลต่างๆก็มีประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับทุกคนผม
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ครับเพื่อน
ผมรักผมรักลุงตู่นะครับ
เราเปิดมาบ้างดีกว่าสวัสดีครับเรียกผมเจรามี่ได้เลย
สวัสดีครับผมรักลุงตู่ผมรักลุงตู่ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรลุงตู่อะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนรอบนี้เราเป็นคนดีเพื่อนเราพูดจริงเลย
เฮ้ย
เราไม่โกหกเลยเพื่อนเราเป็นคนดี เขาบอกเราเป็นพลเมืองด้วยล่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงคุ้นจังวะ
กูปิดไมค์ละ อะไรย่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงคุ้นจังวะ
เพิ่งเริ่มเล่นเองเด็กมันบอกแล้วเสียงผมมันเด็กประจำได้
เออ ทำไมเสียงคุณหัวผมโค
นี่ไงนรกสูงมาเลือกไอ้พี่ไอ้
โอ้โหอะไรย่ะเดี๋ยวก่อน
ขอโทษครับเอ้ย
เดี๋ยวก่อน เอฟ ซี เอฟ ซี มันฆ่ากูแน่ เอฟ ซี มันฆ่าเราแน่คนดูไอเสื้อแดงข้างหน้าเราปะวะคนดู
จะดูคลิปผมป่ะ
ใช่พี่ไอหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดไมค์ก่อนเพื่อนช่วยด้วยมีคนเสื้อแดงไล่เรา น่ากลัวว้าวก็ฆาตกรเสื้อแดงฆาตกรอย่าไปอย่าไปเพื่อนเอามามันเพื่อนฆาตกรตัวตัวเสื้อแดงตัวหนึ่ง
เฮ้ย ใช่พี่ไอหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวก่อน ช่วยเจรามี่ด้วย
อีไอ
เจรามี่จะโดนฟันสวยฆาตกรตายหนึ่ง
พี่ไอหรือเปล่าวะ
ฆาตกรตายหนึ่ง
อีไอครับอีไอ
พี่ไออะไรไม่ใช่ ไหนพวกเองตามมาดิตามมาดิพี่เจอฆาตกรแล้ว
อี
ไปฆ่าไปหนึ่งตัวแล้ว พวกเองมันอยู่ไหนเนี่ยเองตายไปแล้วเหรออยู่คาเฟ่อยู่คาเฟ่มาช่วยทีโอ้ยฆาตกรฆาตกรใช่ปะเนี่ยโอ้ย <laughs> ตายเลย
คนละเกียวมา
เดี๋ยวผมไปชนโยนะ
รอบนี้กูว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วกูว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้ว
อย่าวิ่งตามเลย
โอเคโอเค
<laughs> คนจะรอดหรือไม่คนจะรอดหรือไม่นะครับผมเจษฎาเจษฎากำลังจะฆ่าคนเจษฎากำลังจะฆ่าคน
ไอ้บอกเลย แซ่โคตรดี
เรียบร้อยฆาตกรชนะ
อะไรเนี่ย
ฆาตกรชนะ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
เจอคนดังคนดังอยู่ไหน
เห็นแล้วยังครับผมผมเลยบอก
นี่นี่นี่
ผมเลยอยากไม่ค่อยจะเปิดไมค์ไง
นี่นี่คนดังนี่นี่นี่
ไม่ค่อยอยากเปิดไมค์เล่นเกมไงดูดิ
เห็นเปล่าเสื้อเขียววิ่งตามอยู่
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ดูดิแล้วกูจะได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่คนดังอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าตามมา
เฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนอย่าเฮ้ยพี่
เร็วโอ้โห
ไม่รู้
สวย
เอ้ยอยู่ไหนครับ
ไม่รู้
กูได้เป็นสวยละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้วยอ่ะ
เราโล่ดีกว่ากันดูฮะฮัลโหลเพื่อน
คุณเล่าเมืองจงมีชีวิตรอดต่อไป
ฮัลโหล มีใครอยู่กับเราไหม อยู่ไหนกัน
คุณนี่ทำภารกิจ
อยู่ไหนกันเพื่อน
ภารกิจเนี่ย
มาช่วยเราที เราเป็นคนบริสุทธิ์เอ้ยมาคาเฟ่เลยเองเป็นฆาตกรกันปะเนี่ย
คนผู้ติดตามสองล้านกว่าไม่รู้จักที่พี่ไอครับพี่ไอครับไอครับนี่นี่นี่อยู่นี่ครับ
อยู่คาเฟ่เลยมาคาเฟ่เลยคาเฟ่เลย โอเค ระวังนะมีฆาตกรนะผมว่าผมมีผมว่าแถวนี้มีผมว่าแถวนี้มีตัวหนึ่งเชื่อผม
ฆาตกรมาแล้วฆาตกร
ครับ
พี่เชื่อเลยพวกเองสองคนเนี่ยฆาตกร
ช่องอะไรช่องอะไร
ผมเล่น
คนหนึ่งแน่นอนใช่ไหม
โอ้ผมเป็นพลเมืองพี่ผมเป็นพลเมืองอะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไงพิสูจน์ดิพลเมืองจริงเปล่าพิสูจน์ดิ
เนี่ยเมื่อกี้ไปทำภารกิจตรงนี้เนี่ยพี่พี่เพิ่งทำภารกิจตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เชื่อมันยืนจุ่มได้
เนี่ย
มันยืนจุ่มได้มันก็ใครๆมันก็อ้างอย่างนี้ได้งั้นเองอะมั่ว
เพิ่งเล่นตาแรกด้วยพี่
ขวา
<laughs> โอ้
เออ
ยเอ้ยไอตัวเสื้อน้ำเงินเนี่ยฆาตกร
คนดัง
ตัวน้ำเงินฆาตกรยิงมันเลยยิงมัน
เฮ้ยคนดังคนดังอ่ะ
น้องเดี๋ยวก่อน
สองล้านซับ
มานี่มานี่มามุมนี้อยู่รวมกันไว้ถ้าเจอฆาตกรจะได้รู้ไง ถ้าเราอยู่ด้วยกันนะมันจะได้ว่าฆ่าเราไม่ได้เว้ยมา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 อืมอืมอื
อยู่ ตรงนี้ไง โอ้ย
ม
อ่า
ว่าละ
อืม
อ่า
ว่าละ ว่าละ
ไอ้
ว่าละ
อย่ายิงผมผมบริสุทธิ์ผมบริสุทธิ์ว่าผมบริสุทธิ์ผมเป็นพลเมืองอย่าอย่ายิงมั่ว
ไอ้ โถมโถมโถม โถมโถมโถม โอ้ โอ้
ไม่ผมไม่รู้ฆาตกรไปไหนก็ไม่รู้แล้วหนีกันหนีก็ฆาตกรไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้แดกหรอก
โอ้
ระวัง
เอ้ยพี่ไอเป็นฆาตกรเฮ้ยพี่ไอเป็นฆาตกรเฮ้ย
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นจะมีคนฆ่าพี่ช่วยด้วย
โอ้โหมีดมีดหัวตัดขนาดนี้
จะมีคนจะฆ่าพี่ จะมีคนฆ่าพี่ช่วยด้วยพี่บริสุทธิ์ ใครเป็นฆาตกรน่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
ใครฆาตกร
ยังเนียน
ไม่นะคนไทยหลอกกันว่ะเมื่อกี้ฆ่าหมดดงเลยใครฆาตกรวะ
คนไทย คนไทยหลอกการของจริง
พี่เห็นพี่เห็นเมื่อกี้ พี่เห็นมันมีสี่คนเมื่อกี้หนึ่งในนั้นมีคนหนึ่งอะไม่แต่ไม่ใช่พี่อะน่ากลัว
โอ้พี่ฆาตกรน่าจะชื่อว่านรกสูงมาเลิฟนะ
ขอโทษพี่
ไม่ใช่
เอ้ยเสื้อน้ำเงินหนีไปเสื้อ
ช่วย
ไม่ใช่
น้ำเงินหนีไป
ไม่ได้เป็นเพื่อนตายเลยก็เงียบดิ
เสื้อน้ำเงินหนีไป อย่าใกล้อย่าใกล้
เอออย่านะ
ผมยิงเลย
โอ้โห
พี่จะดีมันโอ้โหมันวิ่งไวซะด้วย
วิ่ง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 
วิ่งไว
วิ่ง
เดี๋ยวก่อนผมบริสุทธิ์ผมบริสุทธิ์ผมเก็บวิ่งมาเฉยๆ
อยู่ข้างหลังแค่นิดเดียว
โอ้โหโอ้โหมึงผิวซะงั้นผิวซะงั้นนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่
โอ้โห จำกะ
เฮ้ยเหลือพลเมืองอีกสองคน
เรียนจริงๆ
เหลืออีกสองคน
ยิงกิ้งเลย
ไปไหนแอบไหนเอ้า
โอ้
จบซะก่อน
ยคน
เฮ้ยรอดรอดได้ไงวะ
ชนะครับอึ้งชนะอึ้ง
เอียนิดเดียว เฮ้ยรอบนี้ที่เป็นคนดีว่ะไม่โจ๊กเลย
พี่อยู่ไหนล่ะ
พูดจริงไม่โจ๊กเลย
ผมได้เป็น
เป็นคนดีเลยทำภารกิจ
ผมได้
พี่อยู่
ของจริง
เป็น
ไหนครับพี่พี่อยู่ไหน
ผมได้เป็น
พี่อยู่ไหน
เองเองอย่าฆ่าถ้าพี่บอกเองก็มาฆ่าพี่ดิใช่ไหม
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไม่บอกบอกเองก็มาฆ่าพี่ดิ
ขอถ่ายรูปหน่อย
พี่พี่พาอยู่คาเฟ่เลยพี่
เฮ้ยอย่าตรงนี้คนหนึ่งปะเนี่ย เองปะเนี่ย มายืนแอบอยู่เนี่ยเป็นปะน่าจะคนคนเนี้ย
เสื้อเขียวเพื่อ
เป็นดาบ้างเนี่ยพี่
น่าจะคนเฮ้ยโดนฆ่าโดนฆ่าเหี้ย
ขอดาบ้าง โอ้พี่ตายพี่
<laughs> พี่ตายแล้ว
ฮะ ฮะอะไรนะ
พี่ตายแล้วน้องพี่ตายแล้วแต่พี่บอกไม่ได้นะใครเป็นฆาตกรน่ะ
ผมก็ต้องฆ่าพี่
ใช่หรอเองจะบอกนะพี่รู้ว่าฆาตกรเป็นใครแต่ว่าพี่ไม่สามารถบอกได้เพราะพี่ตายไปแล้วเพราะงั้นเองสู้ๆแล้วกัน
เอ้ยจริงจังเลย วิ่งทำภารกิจชิวๆดีกว่า
เนี่ยเป็นฆาตกรเนี่ย
อย่าบอกเขาเองตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอเนี่ยมันคือฆาตกร
ทำภารกิจดีกว่าวะ
อย่าไปบอกเขาไอ้น้องเองต้องให้เขาหาเองเองตายแล้วเองพูดไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนฆ่าผมอ่ะไม่รู้ไม่รู้ด้วย
เออดีดีอย่าไปบอกเขานะว่าคนไหนอ่ะเขาต้องให้เขาหาเองเข้าใจไหม
โอ้
กฎเกมคือต้องให้เขาหาเอง
ขอปืนเลยพี่
จะวิ่งตามเดี๋ยวอี ต่างคนต่างอยู่ดี
<laughs> ระแวงจัดระแวงจัด มันมีเอ้ยมีปืนเองไหวเองลากหัวผมได้เว้ย
ก็เจอ ก็เจอคนดำพอดีพี่
ลากหัวผมได้เว้ยถ้าเองยิงผิดคนเองตายเลยนะบอกไว้ก่อนนะเองยิงผิดคนเองตายเลยนะ
โอ้ดูก็รู้แล้วใครเป็นเนี่ย
ใช่เหรอศพหนึ่งตึงๆดิตึงๆเลยศพหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ใจเย็นก่อนฆาตกรมันมีปืน
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นก่อน
ยิงทำไมเฮ้ยสั้นยิงทำไม
<laughs> ยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว เรียบร้อยอย่าบอกนะฆาตกรหาไม่เจอ ชนะว่ะชนะเฉยชนะชนะเฉย
คุณละ ไว้เจอกันถ้ามีโอกาสข้างหน้าพี่ชาย
<laughs> ไม่เป็นไรอย่าเจอเลยอย่าเจออีกเลยไปแล้วจู้ โอ้โหคุณดูเล่นยากเลยเจอคนรู้จักนะครับผมนี่แค่ตาเลขอะนี่โอ้สวยเป็นฆาตกร
เงียบแล้ว
เป็นฆาตกรนะว่าโอเคเจอเนี่ย
ยา
<laughs> เจอเด็กด้วยสวยละปั่นได้
ชายงูพี่อะเป่งพี่ก็เป่ง
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่ พี่ชายพี่พี่ไปไหนอะพี่ ผมผมบริสุทธิ์พี่
ใครอ่ะ
ผมนี่ไงพี่ผมบริสุทธิ์พี่อยู่คนไหนพี่คนไหนอะพี่คนไหน ที่อยู่หน้าผมป้าคนนี้ไหม
พี่ไอโออยู่
พี่แอบอยู่ไหนอะพี่พี่แอบอยู่ไหน
ใช่พี่ไอโออยู่เนี่ย
ไหนวะพี่ ผมอยากแอบด้วยอะพี่
พี่ใส่ชุดสีอะไรเองอ่ะ
<laughs> อ๋อผมผมซื้อนักเรียนญี่ปุ่นพี่สีขาวพี่เห็นเปล่า พี่อยู่ไหนอะพี่คนไหนเนี่ย
เป็นแค่รอบเดียว
พี่ไอ ไอ้
ไอไหนอีก
ดังเหี้ยเดี๋ยวคุณดังอะ
ไอไหนอีกผมเจอแล้วมี่
ไหนวะฮาอยู่เอฮาอยู่
เนี่ยหรอคนนี้หรอใช่ไหมพี่ชายคนนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
ใช่
เอาดีพี่
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ใครเป็นใครเอาอะมามาฆ่ากุ้ย
ไม่รู้อ่ะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หาอะไรนะพี่ตรงนี้เนียนเหรอพี่เนียนเหรอ
เดี๋ยว เนียนพี่
อืม
โอเคพี่
มันหาผมมันไม่เจอ
ใช่เหรอ
อ่ะคนที่พูด
มีคนใหญ่
เชื่อปะนะกูก็เปลี่ยน
พี่ชาย
<laughs> พี่ครับพี่
พี่ชายเอวเอวไว้
พี่พี่ไปไหนแล้ววะ
พี่เสื้อขาวเป็นพี่เสื้อขาว
เอ้าผมไม่ได้
พี่ชายมาสี่
ผมไม่ได้เป็น
พี่แบ๊ะ
อะไรอะ
ไอ้เสื้อขาวเป็นเสื้อขาวเป็น
อะไรแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
เสื้อขาว
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
เสื้อขาว
มัวปะเนี่ย
ไอ้เสื้อขาวผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง
อ๋อโอเคไม่ใช่ผมใช่ไหม
ผู้หญิงผู้หญิง
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ผู้หญิงเป็นเสื้อขาวผู้หญิง
ก็บ้าเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันได้ฆ่าใครเลยผมไม่มีมีดไม่มีอะไรเลย ผมเป็นพลเรือนผมจะฆ่าใครได้ไงล่ะพี่
ตกใจ
เอ้า
พี่ตายแล้วพี่พูดได้ไงเนี่ยพี่ระวังนะผมว่าฆาตกรอยู่แถวนี้แหละเราต้องรวมกันไว้พี่เราจะได้ปลอดภัยพี่จะได้เล็งปืนได้ถูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไอบาร์บี้
ไม่ไงไอ้ผู้หญิงชุดขาวเป็น
เป็นอะไรเราไม่ได้เป็น
ใช่ ไอ้ตรงนี้
ก็บ้าเลยผมยังไม่ได้ฆ่าใครผมอยู่กับพี่สี่คนเนี่ยผมจะเป็นได้ไง
เฮ้ย ยังไงไม่เป็น
พี่
เราอยู่ด้วยกันมาตลอดพี่อยู่ด้วย
พี่พี่ใจมาสี
<laughs> อะไรอ่ะ
โอ้โห
เอาครับ
ผมก็อยู่กับพี่เนี่ยสี่คนเนี่ยผมยังไม่ฆ่าใครเลย
เอาแล้วผมมายังไงอ่ะ
มุกอ้าว
โอ้โห
อ้าว
เอา
บาย
พี่พี่เอฟมือเขาพี่ไอพี่ไอบาร์บี้พี่ไอบาร์บี้
เองเล่นเป็นไหมเนี่ยเองตายแล้วเขาห้ามพูดรู้ไหมเนี่ยมาผิดกฎแบบนี้เองเล่นเป็นไหมเนี่ย
กินเหรอ
พี่ไอบาร์บี้พี่ไอบาร์บี้
เองไม่ควรจะบอกนะจริงๆอ่ะ
พี่ไอบาร์บี้พี่ไอ
โอเคไม่ได้ฟังกูหรอกโอเคคนดูออกแล้วกันคนโดนฆ่าตายแล้วมันเฉลยฆาตกรแล้วมันจะเป็นสนุกอะไรวะใช่ไหมคุณดูตาเลข เอฟ ซี เล่นเป็นอยู่คนดูฮะเขาไม่บอกแต่รอบนี้ไม่ไหวจริงคนดูฮะหาห้องใหม่ดีกว่าครับผมหาห้องใหม่ดีกว่ามาเก็บปืนละกันคนดูฮะคุณกลายเป็นนายอำเภอแล้วต้องสังหารฆาตกรได้ยินเสียงหวด เสียงหวดใกล้มาก ต้องหาต้องหานะครับผม ต้องฟังเสียงหวด ดีว่าห้องนี้เล่นเงียบๆก็ดีเหมือนกันคนดูฮะจะได้แบบว่าสืบได้เหมือนกับโรบอกกับคนดูไม่ต้องสื่อสารก็ได้ครับผมคนดูฮะใช้สัญญาณนำพาเอาอย่านะอย่ามาเข้าใกล้เอกฆาตกรไหมเนี่ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ใช่ปะวะคนดูเขาไม่ตีน่าจะไม่ใช่นะครับผมน่าจะอุ้ย ถ้าอุ้ยเดี๋ยวก็เอ้ยนี่ไงฆาตกรคนดูจำหน้าไว้ มาดิออกมาดิออกมาดิออกมาดิสวยมาสิฆาตกรแน่จริงก็ออกมาเรียบร้อยชนะ <laughs> แง่โคตรดีคุณคือพลเมืองจงมีชีวิตรอดต่อไปได้เลยโอเคครับผมขออนุญาตทำ quest นะเราต้องหาปืนเหรอคนดูเราต้องสายล่านะครับผมฮะอ้าวแล้วตรงนี้ทำ quest เยอะด้วยอย่ามาเข้าใกล้เกินไป <laughs> ไม่มีใครโอเคสองคนนี้บริสุทธิ์นะครับผมฮะถ้าไม่บริสุทธิ์จริงเขาน่าจะ double kill ไปแล้วนะครับผมแปลว่าเจ้าสองคนนี้น่าจะไม่ได้เป็นเอ่อฆาตกรแน่นอนมั่นใจโอ้โหนั่นไงเจอแล้วคุณฆาตกรฆาตกรมาโอ้โหมันไล่ฟันยับเลยเสื้อแดงจำไว้ขออนุญาตหนีเลยหนีเลยหนีก่อนหนีหนีแอบก่อน เฮ้ยย่าเก็บก่อนเก็บเหรียญ เก็บเหรียญแล้วไปแอบผมว่าถ้าเกิดเราเล่นสายแอบก็น่าจะพอได้อยู่นะครับผมคนดูฮะแต่ว่า หนีล่ะ <laughs> อย่ามาฟันฉันอย่ามาฟันฉันอย่าโอ้ฆาตกรแม่งหลายตัวจัดแอบก่อนคนดูแอบก่อน ผมต้องไปเก็บปืนว่ะเมื่อกี้ผมเก็บปืนไม่ทันคนดูฮะแต่ว่ารอบนี้เราต้องไปเก็บปืนแล้วก็ฆาตกรมันเฝ้าปืนด้วยมันเฝ้าปืนด้วยโอ้โห เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เล่นเป็นด้วยคนดูเล่นเป็นเว้ยแอบก่อนคนดูฮะแอบก่อน แอบเนียนๆแอบเนียนๆเฮ้ยอ่ะฆาตกรไม่เห็นแน่นอน <laughs> โคตรเนี่ยเฮ้ยฆาตกรมาโอเคหลบอย่างไวเลยเก็บปืนสวยล่ะตอนนี้ข้าได้ปืนลากหัวคมๆแล้ว มาสิฆาตกรมาสิโอ้โหเรายิงไม่แม่นมันไม่ล็อกเป้าเหรอคนดูโหมดนี้มันไม่ล็อกเป้าด้วยคนดูไม่ล็อกเป้าไม่ล็อกเป้า ยิงให้ถูกนะยิงให้ถูก ยิงให้ถูก เออเออเออสวย ไงชนะครับผมคนดูฆาตกรโดนฆ่าตายเอาว่ามีซ้ำศพด้วยมีซ้ำศพด้วยเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยจะได้ช่วยกันจับได้ <laughs> ส่งอีโมจิมาคืออะไร อีโมจิคืออะไร เดี๋ยวก่อนอยู่ด้วยกันก่อนเคลลี่แถวนี้เลยแล้วปลอดภัยไม่ต้องทำ quest หรอกเออใครอะเออฆาตกรฆาตกรคุณดูฆาตกรสวยเก่งมากฉันขออยู่ด้วยอย่าอย่ายิกนั่งไงตายคู่มึงระแวงอะไรเนี่ยฮะ ระแวงอะไรก็ไม่รู้คนดูไอเราก็อยู่กับนายมาตั้งแต่ต้นเกมยิงกูเฉยเลยรอบนี้เราเป็นนายอำเภอว่ะคนดูห้าเราต้องสืบนะครับผมต้องสืบมาเราต้องช่างสังเกตแล้วก็ฟังเสียงครับผมการเป็นนายอำเภอที่ดีนั้นเราต้องเอ่อปกป้องพลเมืองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ฆ่าฆาตกรอุ๊ยเคลลี่ เคลลี่โอ้ยเคลลี่เคลลี่เป็นฆาตกรโอเคคนดูตอนนี้รู้ตัวฆาตกรคนหนึ่งแล้วนะครับผมคือเคลลี่แกไม่รอดแน่แกทำร้ายเพื่อนฉันโอ้ยหนอหนีไปได้อย่างนั้นเหรอหยุดเดี๋ยวนี้เคลลี่โอ้โหมันไล่ตีเพื่อนระยับเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเคลลี่พฤติกรรมน่าสงสัยคนดู พฤติกรรมน่า <laughs> เอาจริงดิ อย่าบอกอยู่อย่างนี้ยันจบจบเกมนะเอาจริงเอาจริงดิแกทำอะไรของแกนะถ้าแกเป็นฆาตกรแล้วก็ฉันถือว่าแกโคตรจะเนียนแต่ดูจากทางแล้วคิดว่าน่าจะเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ เว้ยอย่าบอกว่าเจอแล้วนะเอาดีผมสงสัยคนเนี้ยจริงๆคนดูฮะเขาจะล่อเราเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ฆ่าหรือเปล่านะครับผมไว้ใจไม่ค่อยได้ หรือใช่ปะวะเฮ้ย โอเคเอาจบไม่ใช่ไม่ใช่เหรอขอโทษที่สงสัยเธอฉันขอโทษกันแล้วกันนะผมบอกกันนะมันมีวิธีโกงอย่างหนึ่งเว้ยคนดูฮะถ้าเกิดเราฆ่าเสร็จใช่ไหมสลับสายฟรีจำได้แต่ว่าสายเติมนี่คนดูฮะโคตรโกงเลยคนดูนี่ก็คือถ้าเกิดเราฆ่าเสร็จใช่ไหมครับผมฮะเราก็ทำการเอ่อแปลงร่างคนดูฮะ เพื่อเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งนั่นเองครับผมแบบว่าถ้าเกิดมีคนฆาตกรแล้วก็คือเรากลับมาหาหาที่แอบแล้วก็แปลงร่างได้นะครับผมมันจะได้แบบว่าเออหายสงสัยได้อะไรงี้นะครับผมว่าเออเทคนิคนี้ก็เจ๋งดีนะครับผมรอบนี้เราเป็นนายอำเภออีกแล้วนะครับผมโอเคชอบเลยเป็นนายอำเภอนะแต่อยากเป็นฆาตกรมากกว่าว่ะ เคลลี่เธอจะไปอีกรอบหรือเปล่าเคลลี่ เอ เอฟ เค ครับผมรอดูเคลลี่ไว้ฆาตกรต้องมาค่ะไอ้เดี๋ยวก่อนเจอเลยพูดไม่ทันขาดคำเลย เคลเคลลี่ตายแล้วฆาตกรมาฆ่าผมกะว่าจะรอดูพอดีว่ามีใครฆ่าเคลลี่หรือเปล่านะครับผมเรียบร้อยฆาตกรตายหนึ่งนะครับผมอาจจะรอดูเลยว่าถ้าเกิดฆาตกรเห็นตัว เอ เอฟ เค ก็อาจจะมาฆ่าก็ได้นะครับผมนี่ปะเนี่ย เอกปะเนี่ยโอเคไม่ เอ เอฟ เค นะครับผมนี่ไงหลักฐานประจักษ์ต่อสายตาคนดูหลักฐานชัดเจนแบบนี้บอกเลยไม่รอด <laughs> เอามาเราสืบอยู่คนเดียวเลย สืบอยู่คนเดียวเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าเนียนคนดูเนียนไหม เนียนจัดคนดูฆาตกรไม่เห็นแน่นอนคนทำ quest ก็ไม่เห็นเราใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นึกว่าจะแวะสักหน่อยนึกว่าจะแวะดูสักหน่อยไม่เห็นใช่ไหมเออตรงนี้ประเด็นคนดูตรงนี้มีประเด็นโอเคฆาตกรอยู่นั่นคนดูคุณฆาตกรเห็นเราไหม <laughs> ผมบอกแล้วไงไม่เห็นฆาตกรกลับมาฆาตกรเฝ้าปืนเดินผ่านเฉยๆไม่มีแม้แต่เหลียวตามอง
ไม่ใช่คนนั้น
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าบอกนะ
ไม่นั่นไงบอกแล้ว
นั่นไงคนดูฮะสงสารฆาตกรเลยเด็กมาโดนฆ่าตายแล้วมันเปิดไมค์บอกนะคนดู ชัวร์เลยอ่าเห็นไหมจบคนดูตรงนี้เนียนมากเดี๋ยวก่อนนะมาจีบอะไร <laughs> มาจีบอะไรกันตรงนี้จะล่อกันไม่สถานที่เลยหรือไงโอ้โหคนดู <laughs> มาจีบต่อหน้าเราเลยฆาตกรมาทีเถอะฆาตกรมาทีเถอะมือปืนผ่านไปคนดูเราแอบดูตรงนี้เผื่อจะเห็นฆาตกรเออถือมีดก็เป็นได้นะครับผมฮะแล้วฆาตกรก็จะไม่เห็นเว้ยไงโคตรเนียนอ้าวจบคนดูฮะทุกคนรอดหมดฆาตกรหาตัวไม่เจอสวยเลยครับพี่เป็นฆาตกรร่างเนียนฆาตกรร่างเนียนนะครับผมแอบตรงนี้ดีไหมแล้วก็รอฆ่า <laughs> เอาไงดีคนดูไงล่ะคนดูเนียนโคตรเนียนไหมเนียนจัดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้จะจบเกมก็เราก็แพ้ดิใช่ไหมต้องไล่ฆ่าคนเว้ยเนียนโคตรคนดูฮะนี่เนียนทำ quest ไปด้วยเลย <laughs> กูฆ่าละสวยแล้วครับผมได้มาหนึ่งศพแล้วนี่อีกหนึ่งศพครับผม
ไอ้สัตว์
เอาแล้วมันด่าเราทำไมเนี่ย
มันอยู่น่ะ
อีกเลขแล้วคนดู
โอ้ย
เจออีกแล้วคนดูฮะแอบเนียนๆต่อคนดูฮะแอบเนียนๆต่อแง่แล้วก็รอคน
ได้วะสัตว์ไอ้โดนฆ่า
มันโดนเราฆ่ามันหัวร้อนเลยคนดูไปเลยจู้ไปออกล่าต่อดีกว่าจ้ามา มีปะเนี่ยตรงนั้นมีคนหนึ่งนะครับผมตรงนั้นมีคนหนึ่งแต่แบบนี้จะสนุกมากเลยคุณดูฮะถ้าเกิดเออคนตายแล้วเขาไม่เปิดไมค์บอกฆาตกรนะนะตรงนั้นมีคนหนึ่งคนดูฮะข้างหลังมีคนตามมาว่ะ
นั่นแหละตัวนั้นเป็น
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะโอ้โห
เออ
จะเล่นยังไงอ่ะคนดูมันตายแล้วมันเปิดไมค์พูดอ่ะเนี่ยเจ้าตูบเนี่ยคนดูสองตัวเนี่ยมันเพื่อนกันเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวสลับโหมดนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันคนดูฮะก็ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกมากนะครับผมฮะหากไม่ได้อยู่ใน Free Fire นะนะเด็กไม่เท่าไหร่หรอกคนดูฮะผู้ใหญ่มันยังพูดนะ